向右转。
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เมื่อเช้านี้หมอกเยอะมากเลย เสียดายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ มัวแต่ง่วงนอน ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ เราก็จะไป ตัด เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัดอะไรวะนั่นนะ กระบองเพชร อืม เราจะไปตัดกระบองเพชรกันนะคะทุกคน เมื่อวานเนี้ย เห็นมันเกิด คือเขาปลูกไว้นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ เราก็เลยไปขอเขาดูนะคะ มันเป็นกระบองเพชรที่แปลกมากๆเลยทุกคน เป็นกระบองเพชรที่มีใบนะคะ ใครบอกว่ากระบองเพชรไม่มีใบ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูนะคะ แปลกแต่จริงค่ะ เฮ้ย ดอกไม้สวยจังเลย ดอกอะไรเนี่ย โอ้ย ดอกไม้สวยมากค่ะทุกคน ดูดูดอกไม้สวยมาก โอ้ย เดี๋ยวแอน แอนต้องรีบไป แอนต้องรีบตามแฟนแอนไปนะคะ โห เดินนำหน้าไม่รอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูไปดูกันค่ะ ตามไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง กระบองเพชรมีใบ นี่คือเราขอเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นไงคะ เคยเห็นกันไหม นี่คือใบของเขาค่ะทุกคนใบของเขา 拿一个两个就好了นี่ค่ะทุกคน เป็นกระบองเพชรที่มีใบนะคะแอนก็ไม่เคยเห็น นี่เป็นครั้งแรกนะคะทุกคน เดี๋ยวแอนจะเอาไปปลูกนะคะ เนี่ยก็ดูสิคะคือมันขึ้น เนี่ยค่ะ เขาปลูกแล้วทีนี้มันก็ล้มแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจนะคะทุกคน เราเห็นแบบนี้เราก็เลยถามเขาว่ามันได้ไหมขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเขาก็ให้ เขาบอกไม่เป็นไรตัดเอาเลยเขาบอกอย่างนี้นะคะ อุ๊ยมีมะเขือเทศด้วย เราก็เห็นอยู่ขั้นเต้าฟันเช มะเขือเทศลูกแดงๆอ่ะขึ้นเต็มเลยทุกคน老公不用拿那么多了，拿一点点就够用就好了，够了啦。
对了，我知道够了，我要拿东西装。
我看到番茄，小番茄，去拿番茄啊。มะเขือเทศ เดี๋ยวป้าฉันจะลงไปเอามะเขือเทศ เรากุ้งระวังนะ ระวังระวัง เฮ้ย มันจะตกด้วยนะไปเอากระถางเหรอ เอามะเขือเทศขึ้นมาให้ด้วยสิ เออบางวันน้ำมะเขือเทศด้วย一个两个就好了啦，我要吃吃看。可以拿着拿，好了。เบาๆเบาๆมันจะตก มันจะตก ที่เห็นแอนพูดแบบเสียงเบาๆแบบนี้เพราะว่า อ่า เรามาตั้งแคมป์นะคะทุกคน แล้วแคมป์แถวนี้มันก็แบบว่าคนเยอะมากเลย ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่เขากำลังพักผ่อนเขากำลังนอนกันนะคะ แอนก็เลยไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะทุกคน 老公พอแล้วล่ะพอแล้ว我要吃吃看而已。นะโอ้เอ้ยมะเขือเทศ
你俩你也拉我一下。
อุ๊ยอุ๊ย对不起。อืมลูกสวยมากเลย นี่คือเราแบบเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็กินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายพันธุ์ที่บ้านเราเนาะ กินมะเขือเทศ อืม อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆ เลี้ยวกระบองเพชรมีใบ เดี๋ยวเราจะไปเต็นท์เรานะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ